สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาให้ดูสารจับตะกอนนะครับ อันนี้คือสารจับตะกอนนะครับ ที่ผมใช้ในบ่อปลาคาร์ฟของผม อันนี้เป็นบ่อดินนะครับผม อันนี้นะฮะอันนี้เป็นบ่อดินนะครับ บ่อดินที่ทำการจับตะกอนไปแล้วนะครับ ประมาณได้ประมาณ10 กว่าวันแล้วครับผม แล้วก็ วันนี้จะทำการใส่ลงไปเพิ่มนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยตะกอนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดได้ตลอดเวลา นะครับผมตะกอนเนี่ยมันมาจากพวกแพลงก์ตอนนะครับ ที่ว่า มันโดนแสงแดดหรืออะไรต่างๆนานานะครับ มันก็เกิดตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า คราวแรกในการใส่เนี่ยผมแนะนำให้ใส่ปริมาณที่เยอะกว่าปกตินะครับ จนกว่าน้ำเราจะใสนะครับ พอน้ำใสเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะของโพลิเมอร์ธรรมชาตินะครับผมเป็นยางไม้ธรรมชาติเนี่ย มันจะทำให้ อันนี้นะครับ อันนี้สังเกตจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือผิวดินนะครับ ผิวดินที่ผมเอาเลนนะครับ ขึ้นมาทำเพื่อจะปลูกพวกอะโลคาเซียพวกนี้นะครับ ผมก็คือพวกนี้ นะ แต่ว่าก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันลงไปทำปฏิกิริยายังไงกันนะครับ ผม แล้วมาดูกันนะครับ ว่าอันนี้เปรียบเทียบคือให้เห็นว่าก้นบ่อเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือก้นบ่อเรานะครับ ผมแล้วดูแล้วกันนะฮะว่าโอเคไหมอันนี้ครับมันก็จะลงไปเป็นฟิล์มข้างล่างครับผมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยครับ มันก็จะกลายเป็นตะกอนที่ค่อนข้างที่จะหนักครับผมแล้วมันก็จะจมลงไปข้างล่างโดยเร็วนะครับผมแล้วก็ยางไม้พวกนี้เนี่ย มันย่อยสลายตามธรรมชาติด้วยนะครับผมโดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำเรานะครับ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ครับผม เนี่ยผมพยายามคุยขึ้นมา มันก็จะจมลงไปได้เร็วขึ้นนะครับผมอันนี้คือ เปรียบเทียบได้กับตะกอนก้นบ่อของเรานะครับ ที่เราได้ใช้อันนี้นะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยครับ ผมตะกุยขึ้นมาให้เห็นนะ เพราะว่ามันจะลงไปเป็นฟิล์มข้างล่างครับผมจนมันไม่ปลาเนี่ยมันไม่กระเพื่อมขึ้นมาให้เห็นนะครับ เห็นไหมโอเคนะฮะเดี๋ยวกำลังจะมาทดลองใช้นะครับ อันนี้นะครับก็จะมาดูกันนะ product เป็นอย่างนี้นะครับ ผมแกะให้ดูก่อนเลยนะครับ ผมว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ผงนะครับ ผมเป็นผงนะนี่เป็นผงประมาณนี้นะครับ ผม เห็นไหมนี่อันนี้เป็นผงนะครับเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูแล้วกันนะครับ ผม แต่ว่าข้อกำหนดในการใช้เนี่ยคือห้าม บอกเลยว่าห้ามเอาไปผสมน้ำก่อนใช้นะ เพราะว่าผสมน้ำก่อนใช้แล้วเนี่ยมันจะเป็น กัมอะครับ เป็นยางไม้เหนียวๆอะครับ ผมไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับฉะนั้นเวลาการใช้เนี่ย เราสมควรที่จะโรยให้ทั่วๆบ่อครับผม เดี๋ยวแป๊บมาแกะได้ปะ อันนี้นะครับก็จะเป็นผงนะครับ เป็นผงประมาณนี้นะครับผมเป็นผงยางๆอย่างเงี้ยเป็น ผงธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าก็คือเวลาการใช้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไปใส่ให้ดูนะว่า โดยปกติเนี่ย อันเนี้ยผมจะให้ค่อยๆร่อนค่อยๆร่อนอย่างเงี้ยนะครับ ในการใช้นะเพราะว่า ตัวเนี้ยนะมันจะต้องไปเพิ่มพื้นที่ในการจับมาก ถ้าสมมติเราโยนเข้าไปเป็นก้อนเงี้ยปั๊บเนี่ยมันลงไปข้างล่างมันจะขยายตัวไม่ดีนะครับผมดังนั้นเนี่ย ผมก็จะมีตัวปั๊มน้ำตัวนั้นตัวหนึ่งนะครับผม นะฮะเป็นปั๊มน้ำตัวนั้นตัวหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการร่อนใส่ลงไปเดี๋ยวผมต้องลงน้ำไปก่อนนะครับแป๊บนึงนะฮะ อันนี้นะครับเราก็จะทำการ ค่อยๆโรยไปนี้นะครับ อันนี้เพื่อเป็นการทำให้มันฟุ้งนะครับ เนี่ยครับ อย่าหรือว่าเราก็จะหว่านประมาณนี้ นะครับ หว่านได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีตัวตีน้ำหรือตัวพ่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับ เพราะว่าอนูของตะกอนเนี่ยเห็นไหมสารจับตะกอนเนี่ยมันจะฟุ้งไปในน้ำค่อนข้างที่จะทั่วกว่านะครับ ผม อันนี้ผมแนะนำนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ใช้ตัวปั๊มนะครับ ผมปั๊มเลยนี่แหละ แล้วก็สาดได้เล็กน้อย แต่เวลาการสาดเนี่ยระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลามันไปเจอกับน้ำเจออะไรเนี้ยมันจะเป็นยาง มันอาจจะลื่นได้นะครับผม อันนี้กระสอบหนึ่งประมาณ5กระสอบหนึ่ง5 กิโลนะครับตอนนี้ผมก็จะใช้อยู่ประมาณใส่ลงไปประมาณ2 กิโลนะครับผม2 กิโลครึ่งหรือครึ่งกระสอบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าทำการจับเพิ่มเท่านั้นเองนะครับผม ประมาณนี้ครึ่งกระสอบแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูผลกันนะครับ ว่ามันจะใสขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวดูว่าตอนนี้นะครับ มันก็จะเป็น น้ำขุ่นๆประมาณนี้นะครับ เพราะตอนนี้ สารจับน้ำเนี่ยกำลังเริ่มจะทำงานอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเพิ่มกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูผลกัน
ฟาร์ม
และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือบ่อผมอาจจะเป็นบ่อที่ไม่ลึกนะครับผมก็บอกเลยว่า ลึกเต็มที่ก็ประมาณ1.50 เมตรนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปเดินให้ดูเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ่อไม่ได้ลึกอะไรเลยนะครับ ซึ่งมันเกิดตะการที่ว่าปาล์มจะตีตะกอนขึ้นมาได้เร็วมากนะครับผมโอเค เดี๋ยวตามมาดูกัน เนี่ยครับ บ่อผมก็ประมาณลึกอยู่แค่เอวผมนี่แหละครับผม นี่ไหมพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยปลามันก็จะกุยตะกอนขึ้นมา ไม่มีโอกาสได้ใสแน่นอนนะครับผม เนี่ยไม่มีโอกาสได้ใสแน่นอนรับรอง นะแต่นี้คือดูจากความใสของมันก็เนี่ยครับ นะแล้วก็อ่ะไหนๆก็ลงมาแล้วก็ให้เห็นเลยนะว่าเป็นไงเนี่ยครับ ลองดูนะผมจะจับขึ้นมาให้ดู อันนี้คือตะกอนก้นบ่อเนี่ยครับ เสร็จแล้วถึงเวลาปั๊บเนี่ยมันจะรวมเป็นก้อนใหญ่แล้วตกลงเร็วๆขึ้น และอันนี้คือเลนก้นบ่อจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจับให้ดู อ่ะเนี่ย มันก็จะเป็นยางไม้อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มันก็จะตกลงไปเป็นฟิล์มข้างล่าง เห็นไหมเนี่ยมันจะตกลงไปเร็วๆเนี่ยครับ เห็นไหมชัดเจนไหมครับผมเนี่ยแหละอันนี้คือคุณสมบัติของสารจับตะกอนก็คือจะเป็นฟิล์มข้างล่างนะครับผมแต่ว่าไม่ทำลาย สภาพแวดล้อมครับถึงเวลาเขาก็ย่อยสลายไป แต่ว่าเราจับตะกอนที่เกิดใหม่จากพวกแพลงก์ตอน อ่ะเดี๋ยวอันนี้ดูความใสของน้ำ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะเดี๋ยว ลองดูจากใบบอนนี้ก็ได้ เนี่ยครับ เห็นไหมปกติน้ำบ่อปกติทั่วๆไปเนี่ยมันจะไม่ใสได้ขนาดนี้ครับแต่ว่าบางทีเนี่ยต้องบอกเลยว่า บ่อพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดพวกแพลงก์ตอนได้เยอะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเขียวไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าความเขียวของเขาเนี่ยเขาจะเขียวแบบใสๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูผลการใช้กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นะครับก็หลังจากใส่ไปแล้วนะครับผมก็ ปลาก็กินอาหารปกตินะครับ แต่ว่าน้ำมันก็จะดูขุ่นๆหน่อยนะเพราะว่า ตัวจับตะกอนเนี่ยครับผมมันก็จะไปลงข้างในแต่ว่าตัวจับตะกอนเนี่ย มันจะไปทำหน้าที่ในการรวบรวมตะกอนนะครับรวบรวมตะกอนหรือซากแพลงก์ตอนนะครับที่หรือแพลงก์ตอนต่างๆมาเนี่ยรวมให้เป็นโมเลกุลใหญ่นะครับแล้วก็ตกลงไปข้างล่างแต่ตอนนี้คือเราจะดูว่า โอเคน้ำเราก็จะดูขุ่นๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าต้องทิ้งระยะเวลาไว้สักประมาณ12 ชั่วโมงครับผม12 ชั่วโมงจริงๆอ่ะมันเริ่มมันเดี๋ยวสักพักมันก็จะเริ่มเห็นผลแล้วแหละแต่ว่ามันการันตีว่าที่6 ถึง 12 ชั่วโมงหรือ24 ชั่วโมงอ่ะเพราะคราวที่แล้วผมใช้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะใสขึ้นเรื่อยๆใสจนใสปิ๊งเนี่ย แต่ว่าไอ้สีเขียวเนี่ยมันเกิดจากผมแหละเอาสีย้อมน้ำไปย้อมนะตอนแรกนะครับผมมันก็เลยดูทึบๆเลยนะ แต่ตอนแรกใสใสมากนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นไงอันนี้จำภาพไว้ก่อนนะว่าจะเป็นสภาพนี้นะฮะ บ่อดินครับผม อันนี้บ่อดินแน่นอน